Random นะคะ คนที่คุณนึกถึงตอนนี้นะคะ เขาส่องคุณหรือเปล่านะคะ มาดูว่าเขาส่องคุณไหม ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ เดี๋ยวใช้ไพ่ แคททารอตนะคะ ไม่ได้ใช้นานแล้ว คนที่คุณนึกถึงตอนนี้ Wheel of Fortune The Moon ใคร คนนี้เขาคือใคร <laughs> โอ้ บางคนก็น่าจะเป็นใครสักคนที่คุณเพิ่งเจอ เพิ่งคบหรือเปล่าเนี่ย เป็นใครสักคน เพิ่งเจอ เพิ่งคบนะคะ หรือว่าเพิ่งคุยก็ได้ ดีไม่ดียังไม่คุย แต่เป็นแบบว่า เฮ้ย ต่างคนต่างรู้ในใจ แล้วแบบว่าแอบชอบกันประมาณเนี้ย ที่ผ่านมายังไม่ได้แบบ มันอยู่ในเคสที่ยังไม่ได้เดินหน้าเต็มที่นะคะ แต่มีความแบบว่าคิดบวก อย่างเช่นแบบ อยากจะสานความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นเหมือน เจอกันเหมือนแบบมีอะไรบังเอิญบังเอิญนะคะ เหมือนแบบดิสนีย์นำพามาเจอกัน มาดูว่าเขาคนนี้คือใคร คุณน่าจะปลื้มๆเขานะคะ ถ้าไม่ใช่แฟนคุณที่คุณถามถึงนะ เอาเป็นว่าคนที่คุณนึกถึงตอนนี้ เขาส่องคุณหรือเปล่านะคะ ดูจากพลังงานของคุณอะเหมือน หมอโบรู้สึกว่าคุณก็ มีความสัมผัสได้ถึงเขาระดับหนึ่งนะคะ คนคนนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นใครแหละ เอาเป็นว่าคุณรู้อยู่แก่ใจนะคะ เพราะว่าคุณนึกถึงเขาแล้วอยากจะเช็คแค่ว่าเขาส่องคุณหรือเปล่า เรามาดูเขา คนที่เข้ามาดูคลิปนี้ บางครั้งคุณรู้สึกว่าคุณสับสนนะคะ คุณสับสนกับเขาคนนี้พอสมควรนะคะ อาจจะเป็นยังไม่มั่นใจสักเท่าไหร่อย่างเงี้ยหรือเปล่า ใช่ หกเหรียญ หกคทา Page of Swords โอ้ เขาส่องคุณแน่นอนค่ะ เขาส่องคุณแน่นอน บางคนก็ตกลงนะคะ เหมือนแบบ คุยกันนะคะ ไม่รู้แหละ เอาเป็นว่าคุณรู้อยู่ อาจจะเป็นคนเก่ากลับมา หรือคนที่ เขาเรียกว่าคนที่คุณคิดถึงตอนนี้แล้วไม่ได้คุยนานอย่างเงี้ย ก็เป็นไปได้นะคะ มีเคสคนเก่าเพิ่งกลับมา หรือคนเพิ่งคบก็ได้ นะ แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ หรือว่าเป็นเคสที่แบบเพิ่งคุยกันก็มี รวมไปถึงคนที่คุณคิดถึงนะคะ คนที่คุณคิดถึงแล้วไม่ได้ติดต่อ ไม่ได้เจอสักพัก ไม่ได้คุยสักพัก หรือช่วงนี้ห่างหายก็เป็นไปได้ เอาเป็นว่าเขาคนนี้เป็น energy ของชาวธาตุลมนะคะ โดดเด่นมาก เขาส่องคุณแน่นอนค่ะ เขาส่องคุณแน่นอน ทำไมถึงส่องคุณนะคะ มีความคิดถึงอยู่ในนั้น มาดูเขารู้สึกยังไงกับคุณ เขาส่องคุณ เขาอยากติดต่อคุณ เขาอยากคุยกับคุณนะ มีการส่องอะ ว้าว The Lover แน่นอนคิดถึง ถ้าเป็นแฟนเก่าก็คิดถึง หรือเพิ่งคบก็คิดถึง หรือแอบคบ หรือเพิ่งเจอยังเดาใจกันอยู่ก็มีความรู้สึกพิเศษนะคะ อยากจะเป็นแฟน มีความรู้สึกจริงใจกับคุณอยู่นะคะ มีจริงใจ มีอยากคุย อยากเปิดตัว อยากคบ energy ดีนะคะ อยากแบบ อยากเริ่มต้น อยากคุย อยาก take action อย่างเงี้ย อยากเริ่มต้นที่มันมีความแบบชัดเจนมั่นคงเกิดขึ้น นี่คนนี้เขาส่องคุณค่ะ เขาส่องคุณ แล้วก็รู้สึกชอบคุณรักคุณ ถ้าเป็นแฟนคุณก็คือรักคุณ แล้วรู้สึกแบบว่า มันมีบางอย่างที่มีเคมีตรงกันมากๆ ถ้าบอกคุณได้เขาอยากจะบอกอะไรคะ อันนี้อะไรเนี่ย มีแต่ดาบขึ้นมาเลย ถ้าบอกคุณได้เขาอยากจะบอกคุณนะคะว่า มัน8ดาบ10ดาบขึ้นมาเลยอะ น่าเขาคนนี้น่าจะเป็นคนที่แบบกลัวการเจ็บปวดนะ แล้วก็อยู่เป็นคนที่ พยายามแบบเหมือนกลัวความรักอะค่ะ เคยเจ็บปวดมาแล้ว แล้วกลัวเจ็บอีก ก็เลยไม่กล้าที่จะแบบว่า ไม่กล้าโอเพนสักเท่าไหร่นะคะ 13 13เหรอ ไม่ใช่5ดาบนะคะ ไม่ใช่5ดาบ ไม่ใช่8ดาบ เดี๋ยวนะ เหมือนเขาแบบว่าถูกแทงข้างหลัง หรือเจ็บปวดจากอะไรมา ใช่ เขาก็เลยรู้สึกว่าเขาแบบ ยึดติด ไม่ใช่ยึดติดสิ กลัวนะคะ กลัวผิดหวัง กลัวความรัก กลัวผิดหวัง กลัวความไม่มั่นคง ไม่แน่นอน กลัวการถูกทรยศหักหลังเนี่ย ความรู้สึกเขาไม่อยาก ถ้าบอกได้เขาอยากจะบอกคุณว่าเขาไม่กล้านะคะ คนคนนี้เขาไม่กล้า เขาส่องคุณ เขาชอบคุณค่ะ เขาจริงใจกับคุณ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนน่ารัก นะคะ ถ้าเขายังไม่แสดงออกก็คือเขายังไม่กล้าที่จะโอเพนใจนั่นเองนะคะ ตอนนี้หัวใจของเขาก็แบบชอบคุณระดับหนึ่ง แล้วก็สับสนด้วย มีความสับสนเกิดขึ้นนะคะ เก้าเหรียญ รู้สึกชื่นชมคุณนะคะ ชื่นชมคุณกับเสน่ห์ของคุณ ความน่ารักของคุณอย่างเงี้ย เขาคิดอะไรพิเศษกับคุณหรือเปล่า บางคนก็เพื่อนหรือเปล่า เฟรนด์โซน นะคะ แน่นอนเขามีแบบการคิดอยากมาเจอคุณนะคะ อยากมาเจอคุณ อยากจะพบคุณ อยากจะเริ่มต้นกับคุณ แล้วก็ แอบส่องคุณน่าดูเลยนะคะ แอบส่องคุณเนี่ย เขาอยากรู้จักคุณให้มากกว่านี้ ถ้าเป็นคนที่แบบว่าเพิ่งเจอเพิ่งคบนะคะ เอาละใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ไม่ว่าคุณจะนึกถึงใครคนนั้นอยู่ในหัวตอนนี้ว่าเขาส่องคุณหรือเปล่า เขาส่องคุณ แล้วก็ส่องในทิศทางที่ positive ไม่ negative นะคะ โอเคค่ะ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ เลิฟๆค่ะ